ไปได้หมด แบบที่2คือเฉพาะกลุ่มที่เคยลงทะเบียนกลุ่มผู้มีรายได้น้อย
โอ้
15-16 ล้านคน
อันนี้ประหยัดงบไปเยอะ
ประหยัดงบไปได้เยอะเลยนะคะแต่หลายคนก็บอกอ่ะถ้างั้นมันก็จะเป็นเรื่องของการสงเคราะห์กันมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรอ
ฮะ อืม ครับ
อีกอันหนึ่งคือกลุ่มผู้มีรายได้ไม่เกิน 25,000 บาทต่อเดือนอันนี้จะได้ 43 ล้านคน
ครับ
และกลุ่มสุดท้ายเนี่ยซึ่งอันนี้ก่อนหน้านี้วิเคราะห์กันว่าอาจจะเป็นอันนี้แหละก็คือจะไปตัดกันที่ 50,000 บาท
อืม
จะได้เฉพาะคนที่มีรายได้ไม่เกิน 50,000 บาทเนี่ยจะอยู่ที่ 49 ล้านคน
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสมมุติเป็น2 ช้อยหลังก่อน
ค่ะ
คนก็ถามนะถามกลับกันนะคนรวยมีสิทธิ์ไหมคะอันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วคนรวยจริงหรือเปล่าคะบางคนถาม
ใช่บางคนบอกตัดแค่ดูแค่รายได้เนี่ยอาจจะไม่พอแล้วถ้าบางคนมองว่าอยากให้เกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
คนระดับชนชั้นกลางหรือคนมีตังเนี่ยเขาก็จะจ่ายเพิ่มกว่าเงินที่ได้มา10,000มันอาจจะช่วยได้แต่ไม่ใช่ว่าคนมีรายได้น้อยเขาไม่สมควรได้นะเขาก็สมควรได้เหมือนกันเอาก็ถกเถียงกันเนี่ยวันนี้เราจะรู้
ครับ